เอาเอา มาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอาแล้ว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  เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว ชนกันไปคันล้มไปคันแล้ว เฮ้ยมาต่อได้แล้วมาต่อได้แล้วโอ้โห ว้าว อ๋อ สองคันนี่ไม่ได้ อ้าว เข้าข้างทางหมดซะแล้วไปเลยไปเลยไปเลย ไปไปไปโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห ไปแล้ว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  โอ้ ไปแล้ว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 อ้าวอ้าวอ้าว <laughs> เลยเลยเลย ถอยหลัง โอ้ก็จะปล่อยทิ้งเยอะ โอ้ยมาแล้ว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  ยังไม่เห็นเอ็มเลยเอาเอาเอาเลยเราแล้ว ไหนว่าเอ็มอ่ะ นั่นใครอ่ะ